จะไปอยู่ที่ไหนอะลูก
ถ้าเราขึ้นม
พัฒนาดลครับ
เหรอ
ยังไม่ได้
ถ้าเราขึ้นม.6เราสามารถมีแฟนได้ไหม
อืมก็แล้วแต่คนนะ
แต่ต้องจบปริญญา
อืมก็แล้วแต่ บางคนเขาก็อยากมีวัยบางคนเขาก็อยากไม่อยากมีแล้วแต่ โมคิดว่าไงอะ อืม โมคิดว่าไงอะ
คิด
ในความคิดของโมอะ มีแฟนมันดีไหมอะ ทำไมออนิวถึงเป็นแฟนกับเอิญตอนนั้นอะ
ตอนนั้นเอิญก็เรียกนิวเป็นแฟนเลย
เหรอ เหรอแล้วนิวก็เลิกเอิญเป็นแฟนด้วย อืมเพราะอะไรล่ะลูกมันต้องมีเหตุผลนะ เพราะว่า เพราะอะไร
เอิ
เพราะว่าเอิญชอบ
ญชอบ เอิญชอบนิวแต่ว่านิวเลิกกันแล้ว
ไม่หมายถึงตั้งแต่ตอนนู้นตอนที่ชอบกันน่ะ
ชอบกันก็ชอบอยู่นะ
เพราะว่าอะไรเอิญบอกว่าเอิญชอบนิวเพราะว่านิวเก่งแล้วก็ขาว
นี่ก็รักเอิญอยู่ดี
เหรอ
เออ
เออ แล้วสรุปว่าเอิญเขาเป็นยังไงเขา เออในความคิดของนิว
ก็ เอิญ อยากเล่นกับนิวแหละ
เหรอหยอกหยอกเล่นเล่น เอิญเขาบอกว่านิวทำท่าไงนะเวลาจั๊กจี้ ทำท่าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ทำไมชอบทำเออจริงๆอะเนาะนิวชอบทำท่าแบบ
ทำไมต้องทำ
เนาะเออมันเป็นบุคลิกคนไง ใช่ไหมเออ มันก็ไม่ได้เสียหายแต่เอิญเขาอาจจะคิดว่า เขาหยอกนิวไม่ได้อย่างเงี้ย
ทำไมเขาหยอกยังไม่ได้
แล้วตอนที่เลิกกันกับมินาเนี่ยเป็นไงเออถามก่อนว่าทำไมถึงชอบมินาตอนแรกเลย จำได้ไหมเพราะอะไร อืม เพราะอะไรลูก
ตอนนั้นผมสั้นหรือผมยาว
น่าจะ ไม่แน่ใจ อ๋อชอบเพราะผมสั้นผมยาวเนี่ยเหรอตอนนั้นมินาผมสั้นผมยาว
ไม่รู้ ไม่ใช่รู้ไหม
อ๋อจำไม่ได้ก็ตัวเองชอบกันตั้งแต่สมัยที่เชื่อเนยที่เชื่อแตงอยู่ อ๋อ ทำไมถึงชอบเขาอ่ะ ทำไมถึงชอบมินา หืม
ไม่น่าผมสั้น
อ๋อมินาพูดอะไรนะพูดเก่ง
ไม่น่าผมสั้นจะได้ไม่ไปตัดผม ถ้าผมยาวมาเสียเงินแน่นอน
อ๋อ อะไรนะลูก
ถ้าผมยาวมาเสียเงิน
ถ้าผม อ๋อถ้าผมยาวมันเสียเงินแต่ผม